ยี่ห้อเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าจะมันไม่ดูไม่เหมือนกันเฮ้ยแต่เบรกหลังเบรกไม่อยู่ที่ผมไปลองปั่นมาแล้ว
มันจะอยู่ได้ไงท่าน มัน
ยางไม่มีแล้ว
ยางมันเสื่อมไปตามสภาพ
แล้วจะไปหาซื้อยางใหม่ก็ไม่มีแบบนี้ อ้าวทำไง
เบรกรุ่นนี้หมดยุค
อ้าวอย่างนี้สิบล้อก็ไปกินเลย
เอาพี่ก็อย่าขี่เร็วเลยเบรกหน้าเบรกดีใช้ได้กลัวอะไรมัน
เฮ้ยแต่เบรกหน้าพอได้อยู่
เออเบรกหน้าวีเบรกมันจึ๊กอยู่แล้ว
อันนี้ข้างหลังก็เปลี่ยนวีเบรกได้ไหมเนี่ย
ได้ ก็พี่จับของเก่าผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรพอหน้ามันใส่ยูเบรกไม่ได้ผมก็เลยเอาวีเบรกใส่ให้
เอาแล้วที่ถ้าจะใส่วีเบรกใส่ยังไง
ก็เหมือนกัน
มันไม่มีที่จับนี่
ก็ไม่ใช่มันเป็นหูห้อยเลย ไม่ต้องไปจับแล้ว
อย่างนี้ก็จับวางยาผมก็ดิ
ไม่ได้วางยาก็ถ้าจะเอาแบบของเก่าผมก็ไม่เปลี่ยนนี่ ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกวีเบรกเนี่ยที่ติด Merida เนี่ย
เออก็ซื้อแค่จากนี้มาแค่นั้นเอง
เนี่ย เออก็ใช่ไงซื้อแค่นี้มาเปลี่ยน
แล้วทำไมไอ้มันไม่มีคู่มาใส่กับคู่หน้ามีไหม
เอ้า ผมถอดจาก ใจแอนมาให้เลย
แล้ววีเบรกกันเหรอ
เออ
เออมันเบรกไม่อยู่อ่ะเออเอ้ยมันเอาสูตรมันใหญ่ได้เหรอ
มันเป็นหูออโต้
ไอ้ที่สูตรเนี่ยเหรอ
เอออะไรเนี่ย มันใช้ได้สองระบบ
ไหนมาวะรู้เรื่องรู้ราว เอางั้นต้องเอาเบรกใจแอนมาเปลี่ยนนี่มันเบรกไม่อยู่พี่ไปลองแล้ว
ก็
เกือบ
พี่อยากได้ของเดิมผมก็อยากเปลี่ยน
ที่ผมขี่ไปรถ
เอาก็พี่อยากได้ของเดิมผมไม่เปลี่ยน
เขาก็ไปบอกมันเบรกมันเบรกไม่ได้อะ
ก็เบรกนี่เอาสวยงาม ก็พี่อยากเก็บของเก่าไว้ผมก็ไม่อยากไปยุ่ง
โอ้ย มันอันตรายเดี๋ยวพี่ผมเกือบจะเสยตูดสิบล้อแล้วมันก็ปั่นจี้สิบล้อไปอ่ะ
ไม่จริงหรอกไม่มีเอาหมู่บ้านได้สิบล้อไม่ให้วิ่ง
เออ อ๋อเบรกแค่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยว่างๆมาเปลี่ยนหน่อยว่านี่เบรกไม่อยู่
เออ พี่อยากเก็บของเก่าพี่ก็เก็บสิพี่ เอาเนี่ยมาลองเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ย
ก็เบรกไม่อยู่ นี่ ให้ผมอยู่ถึงสัก90ไม่ได้เหรอจะให้อยู่แค่60กว่าแล้วไปเลยไง แล้วไม่มีเบรกเนี่ย เธอก็น่าจะบอกกับพี่
ไม่ก็เห็นเอาของเก่าผมก็ไม่ได้
เบรกพี่เบรกไม่อยู่
ไปยุ่งอะไร
มันดื้อมันดื้อไง มันดื้อ
เอางี้ไหมเดี๋ยวผมหาผ้าเบรกมาเปลี่ยน
เนาะ
เออเดี๋ยวผมลองหาตามร้าน ที่มัน เวอร์ชั่นเก่าๆมามันน่าจะ
ดีกว่าเปลี่ยนไอ้นั่นใช่ไหม
เออ ใช่ก็พี่อยากเก็บของเก่าผมก็ไม่อยากไป
ไม่ได้ไหนมันจะอยู่กับกัน
ฮะ
ความอยู่
วีเบรกสิครับ
อ้าวแล้วก็ต้องเอาวีเบรกเปลี่ยนเลยให้มันเหมือนกับข้างหน้าฮะ
เฮ้ย
งั้นก็ไม่เหมือนกันดิวันหลังไม่ต้องมาเนี่ยอันนี้เป็นแบบเดียวกันเลยใช่ไหมรุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ฮะ ผมถอดจากใจรถผมให้ใจแอนนะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
แล้วข้างหลังมีไหม
ข้างหลังอ่ะ
อ่า
มี
เอาก็ต้องเอามาดีจะได้เหมือนกัน
ก็มัน
เฮ้ยหรือว่าต้องไปซื้อ
อยู่ก็เฟรมอีใจแอนนู่นที่บอกเจอแรกเฟรมก็พักพี่อะนะ
ไม่แล้วสรุปอย่างนี้ต้องซื้อไหมซื้อใหม่ไหมหรือไม่จำเป็น
ฮะ มันจะเป็นแล้วเดี๋ยวผมเอาผมมาขายให้ เออ
5 บาท
เออ อะไรเอาไหม ใจได้คนนี้
นะ
ขี่อ๋อเบรกไม่อยู่
เบรกอยู่ที่ไหนแล้วเมื่อกี้ขี่ไปรถ10 ล้อมาสี่ห้าคัน
เสยตูดไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยแต่เกียร์มันก็ยังเข้าไม่ค่อยจะได้นะคือการมันก็มันไม่ได้เข้ามาเป็น10 ปีเดี๋ยว
ใช่พี่ต้องขี่โซ่มันยังนี้อยู่เลย
ต้องเอาน้ำมันหยอดไหมเนี่ย
นะ
หรือไม่ต้องหยอด
ไม่ต้องผมแค่โซล่ามาอยู่
อ่ะแล้วก็ไม่ต้องเอาสเปรย์ฉีดน้ำมันแบบเด็กสมัยใหม่อะฉีดให้มันลื่นๆหรือไม่เกี่ยว อ๋อให้ขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าที่เอง
เออ
โอ้โหแล้วทำไมเธอไม่ขี่ให้วะ
ถ้าพี่ถ้า ไม่เกี่ยวรถใครรถมัน ผมว่าคนทำได้แต่ผมไม่ขี่
เหรอ
เออ
เขาถือใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกพี่รถ
เดี๋ยวมันรับน้ำหนักเราไม่ไหว
เอารถลูกค้าไปขี่มันอะไรอยู่นะ
ขี่ให้มัน test ระบบเว้ย
อืม ตอนผมประกอบผมก็ test อยู่แล้วเพราะผมใช้นี่
เออไอ้นี่มันมีสองรูได้ไง
เอ้า ก็ดูอ่านนี่อ่านนั่นน่ะเห็นไหม
เออเออเห็นแล้วเว้ย
เออ
เนี่ยแต่ซื้อมายังไม่ได้สูบเลยเนี่ย
เอาเหรอโอ้ยนี่ผมประเดิมคนแรก
ใช่
อื้อหือ
ซื้อตลาดนัดไอ้เนี่ยของญี่ปุ่นนะที่บางพระ ผมเห็นมันวางอยู่ผมเลยตะครุบมาก่อน
เท่าไหร่ฮะ
รู้จำไม่ได้
หลายร้อยอยู่นะ
400-500 เออ โอ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มขายแพงแล้วเมื่อก่อนขายถูกเดี๋ยวนี้เหมือนกับมันรู้ว่าคนไทยเริ่มโง่อะ มันขายแพงแพง
ของที่เราใช้มือสองญี่ปุ่นนะ อะไรวะมันเป็นของคน
ตายแล้ว
ตายเออ บ้านเราก็ไม่ถือหรอก ญี่ปุ่นมันถือ มันก็ถือต่อไปนะ
ญี่ปุ่นมันโคตรดี
เออ
เนี่ยสมัยก่อนจำได้ตอนที่ผมบ้าๆผมก็ไปซื้อตุ่มเนี่ยสีฟ้า
เออ
มาใส่ให้เหมือนกัน
เออ
แล้วผมเดี๋ยวนี้ยังมีขายไหมสีฟ้าเนี่ยนะ
มี
แต่ไม่ต้องใส่นะ เออ เขามองไม่เห็นแล้ว
มีอยู่ ใส่มาแล้วหนังมันใส่สีเงินมา
อืม
สีฟ้าตัวมัน2 บาทเนี่ย
โอ้เศรษฐีอย่างที่ว่า <laughs> ดาราไทย
ไม่ใส่ บางทีรถผมไม่ใส่เลยนะ
อืม
เพราะไปเดี๋ยวรถถอดเปลี่ยนถอดแก้อะไรเงี้ย
แล้วจะเอาน้ำมันอะไรหยอดได้ไม่ต้องหยอดอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องหยอด เอาสเปรย์ WD อ่ะ มีป่ะ ตัวไหนก็ได้
ใช้โซแนกฉีด
เออเออฉีดเอา เวลามันไม่ลื่นอ่ะ ล้อท่านขี่นานจริงๆเว้ย มันสูง
เฮ้ยทำไมมันคนละยี่ห้อกันวะ
อะไร
อย่าง
ไหน
เอออ๋อมันอยู่ฝั่งไหนอ๋ออยู่ฝั่งนี้
เออ
ไปผิดฝั่งไม่ได้นะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยถูกฝั่งเปล่า
ไอ้ทุก พี่มันไปตามลายมันพี่ อย่ามาทัดช่างอย่างนี้
จริงเหรอ
เออ
แล้วก็ไอ้จับ
แม่สวัสดีครับ <laughs> ช่างต้อมครับช่างต้อม
เปลี่ยนยางดิสเบรกสี่ล้อ เดี๋ยวต้องไปโม้ให้พี่แห้ง
พี่แห้งเขาว่าลูกชายเขาไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วนะขี่บีเอ็กอะ
แต่อันนี้น่าจะลื่นกว่าแค่นี้
ลื่นกว่าที่จ้ะอันเนี้ยดุมแบนดุมเป็นดุมแบริ่งดุมแข็งไง
นะ ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
ของดีนะ
ของดีดิแต่ไม่เคยวิ่งเลย
จอด
ไม่เคยจอดก็ยางพังเนี่ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้ว
จอดแล้วยังไป ใช้อะไรไม่ได้จักรยานหรือรถหรือคน
เออ ทั้งรถทั้งจักรยานเลย
เออ
ทั้งรถทั้งคนเลย
เออจอดจนยางแบน
จอดจนยางแฟบมันใช้ไม่ได้แล้วนะ
อืม
นี่มันเป็นห่วงออโต้
เออเฮ้ยเพิ่งรู้ผมอุตส่าห์ไปหาไอ้ตุ่มเอาเงินมา โง่จริงตุ่ม โง่ฉลาด
เป็นบัว
อืม
ยี่ห้ออะไร อ๋อบอไทเกอร์ จุ่มของบอไทเกอร์
อันนี้ตาพระอาทิตย์เหรอ ประเทศอะไรเนี่ยยาง
จีน
ทำไมใส่ตาพระอาทิตย์เหรอพระอาทิตย์มันของญี่ปุ่นนะเว้ย
จีน เถาหยางอ่ะ
ดังที่สุดเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่แถวเนี้ยและยางดีที่สุดเลย
หรือสมราคา
มันสมราคาโอ้โหที่บอไทเกอร์อย่างเงี้ยนะ เส้น700-800เนี่ยยางในอะจีแอกขนาดเนี่ยที่เขียนไว้น่ะ
อืม
เส้นนั้นก็ประมาณ150 180นะ ยางในอ่ะ
และเนี่ย
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่
150
เหมือนกัน
ชุดเล็กมันจะแพงชุดใหญ่จะถูก เนี่ยดูใส่เสื้อให้เสร็จเลย
ใส่เหล็กไว้ก่อนกัน กันฝุ่น
แรปไปเลยพี่
ใส่ไอ้นั่นด้วยใส่ไอ้นั่นด้วย
ถ้าไม่ได้ปั่นนะแรปไปเลย เดี๋ยวก็ได้ใจเย็น
แรปไหนอ่ะ
แรปรถไง
อ๋อ
เอาพลาสติกใสแรปเลยกันฝุ่น
เปลี่ยนยางแล้วไม่ลองไปปั่นสักรอบนึงเป็นไง
ไม่ปั่น ไม่ปั่นเดี๋ยวผมต้องไป จะได้เวลาแล้วผมต้องรีบไปเช็ดรถอีก เตรียมตัวอีก มีโอนไม่1,500ยังนี่นอกในนี่800สองชุด
ได้ได้ ไม่มีปัญหา
โอเค โอเคครับ
สุดยอดครับผม
ไม่ถ่าย